กักกักอยู่นะเมนูนี้นี่เรียกได้ว่าสร้างอาชีพสร้างร้านได้เลยนะกระเพาะปลาน้ำแดงนะครับผมเนื้อปูนะง่ายๆว่าเราจะบีบจนกว่าน้ำจะใสอ่ะนั่นแหละ ทำอาหารพวกนี้มันต้องใจเย็นๆนะพองฟูนุ่มนวลเริ่มแล้วดูเลยเริ่มเป็นกระเพาะปลาละ <laughs> คัดเลยคัดเลยเลิศมากดีมากอุ้ยอร่อยว่ะกลิ่นมันหอมน้ำมันงาหอมเหล้าจีนอย่างเงี้ยนะทำอร่อยง่ายๆขึ้นเหลาเลยผมบอกให้สูตรนี้การันตีเหลาแน่นอน สวัสดีครับกลับพบกับกุ๊กขี้เมาครับผม วันนี้นี่เป็นเมนูที่คนขอมาแรมปีแต่ที่ไม่ค่อยทำเนี่ยเพราะว่าหนึ่งเลยก็คือจริงๆก็แหมมันก็กักๆอยู่นะเมนูนี้นี่เรียกได้ว่าสร้างอาชีพสร้างร้านได้เลยนะสูตรนี้นี่เรียกว่าแบบน้องๆเยาวราชเลยนะ อันนี้เป็นเยาวอะไรเยาวเยี่ยวหรือว่าไงวะ เบาด้วยเล่นไปก่อน <laughs> กระเพาะปลาน้ำแดงนะครับผมเนื้อปูนะจริงๆกระเพาะปลาเนี่ยมีหลากหลายสูตรมากแต่ถ้าพูดถึงนะวันนี้เราจะมาทำสูตรที่เรียกได้ว่าเพื่อนๆทำตามได้ดีกว่าจริงๆมันมีสูตรเหลาที่แบบว่าขึ้นน้ำซุปอ่ะผมไม่ค่อยอยากจะขึ้นให้เพราะว่าขึ้นไปเพื่อนๆก็ทำตามกันยากนะมันใช้วัตถุดิบที่ค่อนข้างจะหลากหลายแล้วก็แพงนะวันนี้เราก็ใช้น้ำซุปแบบที่เราเคยสอนไปอาดูน้ำซุปกระเพาะปลานี่นะสำคัญเลยนะอยู่ที่น้ำซุปนะน้ำแดงเนี่ยทุกอย่างเนี่ยอยู่ที่น้ำซุปนะน้ำซุปวันนี้ผมทำไว้แบบ เต็มที่อ่ะใส่เล้งเยอะมากใส่โครงไก่เยอะมากต้มจนแบบว่าเปื่อยเลยนะสูตรน้ำซุปผมให้ไปแล้วนะก็ไปติดตามกันนะสูตรน้ำซุปมาเดี๋ยวขึ้นให้ดู ปิ๊งนะแต่ว่าถ้าคุณจะทำพวกน้ำแดงต่างๆเนี่ยคุณเพิ่มไปหน่อยผมจะให้เพิ่มตัวของเนื้อสัตว์พวกโครงไก่เข้าไปเยอะหน่อยให้มันแบบมีความเข้มข้นมากขึ้นแล้วก็จากต้มชั่วโมงหนึ่งคุณจะเพิ่มเป็น3ชั่วโมงให้มันดิวลงมาเพราะว่าพวกทำน้ำแดงเนี่ยน้ำซุปมันสำคัญที่สุดนะเห็ดหอมแน่นอนแช่ข้ามคืนไปเลยนะให้นุ่มๆนะครับแอบบอกนิดนึงว่าน้ำซุปนี้ผมใส่โยนเห็ดหอมไปด้วยนะ4-5 อันนะให้มันมีกลิ่นแล้วเห็ดหอมก็แช่ทิ้งไว้ด้วยแล้วเดี๋ยวทำเห็ดหอมปรุงรสกันเห็ดหอมปรุงรสก็แจกสูตรไปแล้วแต่วันนี้ทำให้ดูอีกอันหนึ่งนะโอเคเห็ดหอมผ่านนะกระเพาะปลาเลือกยังไงผมก็มีความรู้ไม่เยอะมากแต่เท่าที่อาจารย์สอนมาก็ให้ดมกลิ่นเสมอ ถ้ามีกลิ่นหืนเนี่ยไม่ต้องเอามาใช้เลยเพราะว่าแก้ยากอย่างผมเนี่ยดู ไปซื้อมันเนี่ยนี่โลละพันกว่าบาทเองนะ1,500เองนะ เนี่ยคุณลองดมดิไม่มีกลิ่นหืนเลยเน้นอย่างนี้ดีกว่าอันนี้คือพวกปลามันมาจากหลากหลายชาติมากแต่ว่าปลาเนี่ยถ้ากลิ่นน้อยเนี่ยเราจะมาแค่ต้มพอเราจะต้มเพิ่มกลิ่นมันทีนึงก็เอาตัวของขิงบุบกับต้นหอมบุบเนี่ยใส่แล้วก็ต้มตัวนี้นิดนึงนะครับผมจริงๆอ่ะพวกน้ำแดงทั้งหลายอย่างที่บอกเลยน้ำซุปคุณดี มีชัยไปกว่าครึ่งรู้ไหมอะไรดีกว่านั้นคุณต้องเลือกซอสหอยนางรมที่ดีว่าจริงๆซอสผัดอเนกประสงค์ผมอ่ะก็ใช้ได้เมนูนี้ดีเลยแล้วสารตั้งต้นมันคืออะไรล่ะแน่นอนครับผมวันนี้เขามาแล้วเขามาอย่างแรงซอสหอยนางรมตาเพนกวิน3ตัวโอ้โหดูนี่มีขนาดใหม่ด้วยขนาด1ลิตรนะเนี่ยอย่างนี้ใช้ดีนะเวลาคุณอยู่ที่บ้านอะไรอย่างงี้นะจริงๆใช้ตัวนี้เลยก็ได้หรือว่าจะเอาไปเป็นสารตั้งต้นทำซอสของผมก็ได้นะแล้วแต่คุณนะอ่ะคุณก็ลองใส่ไปเนี่ยน้ำเดือดใส่ขิงกับต้นหอมไปเลยนะครับตัวนี้ จริงๆก็มีบางสูตรนะสมมติว่าคุณซื้อมาใส่เกลือไปหน่อยถ้าคุณซื้อมาแล้วมีกลิ่นหืนมากๆใช่ไหมผมเห็นเชฟป้อมมานะครับต้องขอบคุณเชฟป้อมด้วยสมมติว่าถ้าวันไหนผมเจอกระเพาะปลาที่มีกลิ่นหืนเยอะๆเนี่ยผมก็จะเอาไปทอดก่อนหมายถึงว่าเอาน้ำมันใหม่และน้ำมันเก่านะอันนี้เชฟป้อมสอนมานะขอบคุณเชฟป้อมด้วยนะครับเชฟกระทะเหล็กคือถ้ามีกลิ่นหืนดมปุ๊บมีกลิ่นแล้วคุณตั้งน้ำมันเลยเอาน้ำมันใหม่เนี่ยทอดกระเพาะปลาทีนี้น้ำมันเก่ามันจะออกมาน้ำมันใหม่จะเข้าไปทีนี้กลิ่นหืนก็จะหายไปนะอันนี้บอกเทคนิคไว้เฉยๆนะอันนี้คุณก็ต้มได้เลยหักมันหน่อยได้เพราะว่าถ้ามันใหญ่ไปเข้ากระทะไม่ได้ก็หักมันหน่อย นะครับ พอต้มเสร็จคุณก็แช่น้ำไว้อีกนิดนึงแช่น้ำตัวนี้แหละเขาเรียกว่าแช่น้ำตัวของขิงกับต้นหอมนี่แหละมันจะฟื้นกลิ่นเขาเรียกว่ามันทำให้กลิ่นมันดีขึ้นนะ แค่นั้นเอง จริงๆกระเพาะปลาเหมือนจะยากนะมันไม่ยากหรอกมันอยู่ที่วัตถุดิบแล้วก็อยู่ที่ตัวน้ำซุปคุณแค่นั้นเองนะครับผมถ้าน้ำซุปคุณดีอ่ะผมว่ายังไงก็ดี คือกันหน่อยเว้ยวันนี้ทำกระเพาะปลาเลี้ยงนะครับผมเนี่ยทีมงานเยอะแยะนะเดี๋ยวได้กินแน่นอนสูตรนี้การันตีเหลาแน่นอน บางคนบอกโหยพี่ทำไมสอนลัดขั้นตอนจังเลยทำไมถึงไม่บอกล่ะว่าน้ำซุปใส่อะไรบ้างสอนไปแล้วไง <laughs> ก็สอนไปแล้วไงก็ไปย้อนดูเอานะแต่แอบกระซิบถ้าทำกระเพาะปลาก็เพิ่มตัวของโปรตีนก็คือเพิ่มโครงไก่เข้าไปผมเพิ่มเล้งเข้าไปอีกแล้วก็เพิ่มตัวของไอ้นี่เห็ดหอมเข้าไปหน่อยใส่ขิงเข้าไปนิดนึงนี่แอบบอกตัวนี้ต้มนานไหมต้มให้นุ่มพอนะครับผมแล้วเดี๋ยวมีวิธีการอีกนิดนึงเดี๋ยวบอกนะเคล็ดลับนี่ต้มไปก่อน พอมันเริ่มนิ่มอย่างนี้นะเดี๋ยวเราก็เริ่มเอาออกได้จริงๆเราต้มเพื่อให้กลิ่นของพวกนี้มันเข้าไปนะจะได้หอมหน่อยนะแล้วก็ลดความมันของมันนี่แหละไม่ใช่อะไรหรอกแล้วก็คุณก็เทไปเลยอุ้ยหนักจังเลย โอเคเดี๋ยวเราเอาไปแช่น้ำหน่อยนะแช่น้ำเพื่อไล่ความมันอีกกระทบหนึ่งนะ มาครับหลังจากต้มเสร็จใช่ไหมเดี๋ยวเราแช่น้ำไว้แป๊บหนึ่งนะให้มันคายความมันที่มันเหลือออกมานิดหน่อยประมาณแค่15 นาทีพอแล้วก็ให้มันนุ่มถึงจุดสูงสุดของมันนะมาครับพอแช่10 นาทีนะคุณก็เราเนี่ยเห็นว่าเห็นสิ่งสกปรกหรือว่าเห็นน้ำมันที่มันออกมาไหม เยอะมากเห็นปะเพราะฉะนั้นเนี่ยเพราะตอนนี้ก็ยังไม่ได้ที่เขาเรียกว่ายังไม่สะอาดสุดนะเราจะบีบน้ำมันเนี่ยสมมติว่าคุณก็บีบมันนะ แล้วก็เอาไปไว้อีกอันหนึ่ง ง่ายๆว่าเราจะบีบจนกว่าน้ำจะใสอ่ะนั่นแหละทำอาหารพวกนี้มันต้องใจเย็นๆนะบีบมันแบบเบามือไม่ต้องแรงมากแต่ผมมันไม่ค่อยซีเรียสนะเพราะสุดท้ายเราก็จะหั่นเป็นท่อนๆชิ้นๆอยู่ดีนะเวลาที่คุณเห็นในน้ำเห็นปะดูดิเศษน้ำมันเศษโน่นนี่นั่นที่เขาคือผมเชื่อนะคนผลิตอ่ะเขาก็ใช้น้ำมันเก่าๆแหละทำให้เราอ่ะ เราก็ต้องมาเอาสิ่งพวกนี้มันออกไปให้หมดเสร็จแล้วนี่น้ำสองใช่ไหมน้ำสองเป็นไงเริ่มหมดแรง <laughs> ไม่ใช่คนละน้ำก็ใส่แป้งมันหน่อยนะครับมันจะแป้งมันตัวนี้ก็จะช่วยทั้งดูดกลิ่นแล้วก็ดูดตัวของน้ำมันที่เหลือทั้งหมดออกมานะแล้วก็ละลายแป้งแล้วก็แช่มันไว้สัก15นาทีนะเดี๋ยวครึ่งชั่วโมงก็ได้ถ้าคุณมีเวลาเหมือนคล้ายๆทำตับทำอะไรพวกนี้มันจะดูดพวกสิ่งสกปรกดูดน้ำมันอะไรมันออกมาอะไรเงี้ยจริงๆเขาแช่น้ำกันนานมากเลยนะแต่ของผมที่ใช้วิธีรัดก็คือลวกแล้วก็มากำจัดกลิ่นนี่เราก็แช่นี้ไว้สักผมว่าสัก15นาทีถึง20นาทีแหละให้มันดูดอะไรออกมาให้หมดคือสุดท้ายเราจะทำจนกว่าน้ำจะใสอ่ะนั่นแหละถึงจะได้กระเพาะปลาชั้นดีกินนะ มาครับผม15นาทีนะตอนนี้ก็กระเพาะปลาผมก็ดูดิ ได้ที่แล้วนะ พองฟูนุ่มนวลเขาเรียกอ่ะบีบน้ำออกก็เริ่มเป็นน้ำสีใสๆแล้วนะสวยงามตามท้องเรื่องดูดิมันจะปุยๆอย่างนี้นะอันนี้ก็คือพร้อมที่จะไปทำกระเพาะปลาแล้วปุยๆนุ่มๆบีบน้ำมาลองเป็นสีขาวแล้วนะ อย่างนี้สิกระเพาะปลานุ่มๆนะสบายแล้วทีนี้เราก็เดี๋ยวเราขั้นตอนต่อไปเราไปหั่นกันหน่อยนะ มาครับเห็นไหมผมจะบีบหนึ่งครั้งนะบีบนี่นะจากน้ำสุดท้ายแล้วนะแล้วก็หั่น ใช่ไหม แล้วก็พอสุดท้ายเนี่ยต้องบีบน้ำอีกขั้นหนึ่งบีบไงได้ให้น้ำนี้ออกให้หมดเพราะว่าน้ำที่อยู่ในนี้ใช่ไหมก็จะเป็นน้ำเปล่าซึ่งก็ไม่มีรสชาติเราต้องบีบให้สุดๆอ่ะแล้วพอเราไปปรุงปุ๊บน้ำที่อยู่ในกระเพาะปลาก็จะเข้าไปในกระเพาะปลาแล้วก็จะทำให้รสชาติเนี่ยมันเข้มข้น เครียดไปหรือเปล่าเนี่ยเครียดไปแล้วไอ้เหี้ยนี่กูทำอะไรเนี่ยวันนี้เมาแล้ววันนี้ง่วงๆด้วยแต่อันนี้ก็เป็นสูตรแบบ
ดราม่ามาก
สุดๆนะเนี้ยคุณทำหลายขั้นตอนมันก็ได้ความอร่อยนะบอกเลยมาครับแล้วเดี๋ยวเราจะทำเห็ดหอมปรุงรสเพื่อไปทำกระเพาะปลานะตอนนี้กระเพาะปลาเราได้เรียบร้อยแล้วเห็ดหอมปรุงรสทำยังไงเคยสอนไปแล้วนะแต่วันนี้ทบทวนก็ได้เห็ดเนี่ยแช่น้ำไปเลยคืนหนึ่งนะเห็ดหอมแห้งอะนะกลิ่นมันจะเยอะกว่าแล้วเราบีบน้ำให้หมดเหมือนกันเนี่ยบีบน้ำให้ไม่เหลือเลยก็จะได้เห็ดหอมที่ perfect นะครับแล้วก็จะมาปรุงรสกันโอเค มาไปอย่างเร็วมาครับเห็ดหอมปรุงรสนะน้ำมันนิดหน่อยพอเห็ดหอมปรุงรสนี่เอาไว้ทำเมนูจีนได้หลายเมนูนะก็ทำให้เราปรุงน้อยลงด้วย เคลือบน้ำมันมานิดนึงให้มันหอมๆหน่อย ใส่เหล้าจีนไปเลย ปรุงรสนิดหน่อยใช้นี่เลย ซอสหอยนางรมตานกเพนกวิน3 ตัว นิดหน่อย ไม่ต้องเยอะนะตัวเห็ดหอมนี่เราจะไม่ให้มีรสมากแต่ว่าทุกครั้งที่คนกินเห็ดหอมเนี่ยก็จะได้รสชาติเหมือนกัน ไม่อยากให้มันจืดนะครับชูรสฮ่องกงเฮ้ยไม่อร่อยยังไงวะคนฮ่องกงนิดนึง น้ำตาลนิดนึง แล้วก็ฝาเขียวนิดนึง พริกไทย แล้วสุดท้ายน้ำมันงานิดนึงครับ ตัวนี้ไม่ต้องคิดมากนะให้มันมีรสชาติเฉยเวลาคนกัดกินเห็ดหอมเนี่ย ก็จะอร่อยเหมือนกัน ไม่ได้อร่อยแค่น้ำซุป เนี่ยตรงนี้นะกระทะเราหอมๆอย่างนี้นะก็ได้ว่ากระทะเรามีความหอมใช่ไหมเห็ดหอมมีรสชาติเรียบร้อยนะเราใส่น้ำซุปได้เลย เห็ดหอมมีความหอมตรงนี้มีกลิ่นเหล้าจีนอยู่กระทะมีนู่นนี่นั่นเราใส่น้ำซุปไปเลยคือถ้าคุณเครียดนะถ้าคุณเครียดคุณต้องกรองน้ำซุปหน่อยจะได้สีได้สวยเอากรองหน่อยดีกว่าเว้ยใส่น้ำซุปไปเลย คุณทำเยอะแค่ไหนคุณก็ดูคุณก็ใส่ไปนะ รสชาติเนี่ยจากน้ำซุปก็มีแล้วจากเห็ดหอมก็มีด้วยเพราะนั้นเนี่ย <coughs> หอมแน่นอนเพราะปลาที่ดีเนี่ยสำหรับผมนะ ถ้ากินตามภัตตาคารเนี่ยคุณจะไม่ค่อยเจอหรอกหน่อไม้ไม่ค่อยเจอไก่ฉีกไม่ค่อยเจอไข่นกกระทาเจอบ้างแต่ของผมเนี่ยมาแบบเหลาเลยมีเห็ดหอมมีกระเพาะปลามีเนื้อปูแล้วก็ใส่ผักชีหน่อยนะกินกับถั่วงอกเด็ดหัวเด็ดท้ายจบเลยไม่ต้องใส่อะไรเยอะปรุงรสเนี่ยปรุงรสง่ายนะจริงๆอ่ะถ้าสารตั้งต้นทุกอย่างมาดีทุกอย่างจะง่ายหมดน้ำซุปคุณดีเห็ดหอมคุณดีกระเพาะปลาคุณดีจบจบจ้าไม่เล้าหรือ แต่นี่แล้วแต่คุณนะอันนี้ผมทำไม่เยอะมากก็ทำกระทะเดียวพอพอเดือดแล้วก็ใส่ตัวนี้เลยกระเพาะปลา ใส่ไปเลยต้มมันสักพักหนึ่ง มาครับเราเปลี่ยนเป็นใช้หม้อใหญ่นะเพราะว่าหม้อเล็กเอาไม่อยู่อ่ะมาเราปรุงรสกันนะตอนนี้ก็เหลือแค่ปรุงรสแล้วนะครับเดือดๆอย่างนี้นะเราจะปรุงเริ่มต้นด้วยซอสหอยนางรมแน่นอนสีสวยงามก็ต้องใช้ตานกเพนกวิน3ตัวจริงๆนั้นเป็นแกนของอยู่นะถ้าเกิดใช้ซอสผัดก็ได้แต่ว่าวันนี้เราปรุงสดก็ใช้ซอสหอยของเขาก็ได้นะนี่เลยเทลงไปเลย ตรงนี้ดีอย่างว่ามันไม่เค็มแล้วก็สีสวยนะแล้วก็ใช้เยอะได้หน่อยแน่นอนครับใส่ฝาเขียวไปดูก่อนตามนี้น้ำมีความเข้มข้นระดับหนึ่งแล้วนะเราค่อยๆใส่นะครับน้ำตาลใส่ไป ยังไม่ต้องปรุงเยอะนะค่อยๆปรุงค่อยๆชิมไปรสฮ่องกง โอ้โหแน่นอนจริง นิดเดียวขอน้องกงนิดนึง ปรุงไปแล้วก็ชิมเอาคือให้มันเข้มกว่าที่คุณต้องการนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องใส่น้ำละลายแป้งเยอะมากนะเพื่อให้มันข้นขึ้นมาใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นพยายามคิดว่ารสที่คุณกินเนี่ยรสจัดเลยในหม้อเนี่ยรสจัดแล้วพอละลายแป้งไปปุ๊บรสมันจะพอดี เริ่มเหลาแล้วเริ่มเหลาเขาเรียกเริ่มเหลาแล้วเริ่มนัวแล้วพริกไทยหน่อย พริกไทยใส่ไปเยอะไทยขาวป่นนี่แหละใส่ไปจริงๆปรุงแล้วก็มีอะไรนะก็จะมีแค่นี้แหละมีซอสหอยซีอิ๊วนะแล้วก็ตัวฝาเขียวนะครับแล้วก็ตัวของน้ำตาลนะนี่ซีอิ๊วขาวนิดนึง ตัวของน้ำตาลนะแล้วก็ชูรสคนอฮ่องกงหน่อยพริกไทยเหล้าจีนเราสาดได้เสมอนะแล้วก็ตอนหลังใส่น้ำมันงาหน่อยจบเลย ค่อยๆชิมไปเรื่อย เริ่มนัวขึ้นเรื่อยๆมาครับนี่คุณก็ปรุงจนได้ที่นะบอกแล้วให้ปรุงเข้มขึ้นไปอีกนะแล้วก็ใส่ตัวน้ำมันงาเหล้าจีนนะใส่ไปเลยแล้วก็ตัวซีอิ๊วดำนิดหน่อยให้สีมันสวยนะใส่เพิ่มให้ดูนิดนึง เสร็จแล้วเราก็พร้อมที่จะใส่แป้งแล้วใส่แป้งนี่นะเดือดดีไหมก็ดีแต่ว่าไม่ต้องเดือดแบบทะลุมิติประมาณนี้ได้ค่อยๆใส่ไปแป้งก็ผมใช้แป้งฮ่องกงนะละลายน้ำแต่ถ้าคุณใช้แป้งอย่างอื่นก็ได้ไม่ว่ากัน ค่อยๆใส่ไป ค่อยๆใส่มันจะไม่ถึงกับเป็นน้ำราดหน้านะมันจะค่อยๆเห็นไหม
ไม่เห็นเลยเห็นควัน
เห็นแต่ควันนะอันนี้ให้ดู เริ่มแล้วดูได้ เริ่มเป็นกระเพาะปลาละ ไป เหลาสุดๆจริงๆไม่ต้องให้ถึงน้ำราดหน้านะเอาให้พอซดได้นะเว้ยนี่มันเนี่ยผมว่าพอละใส่เนื้อปูหน่อยใส่ผักชีหน่อยนี่จบเลยพอเราพี่เสร็จปุ๊บเราจะชิมอีกทีนะ สุดยอดเราพักไว้แป๊บหนึ่งนะเรียบร้อยครับผมหลังจากตีแป้งเข้าไปดูดิ น่ากินมากคุณดูปิดไฟให้ก่อนเลย
ควันเยอะอ่ะ
ดูดิ
ไหนช่วงใหม่ช่วงใหม่
โอ้ปลานี่ต้องอย่างนี้ ไปกินการหม้อเบลเลอร์เทอร์เลย มาครับผมและแล้วก็เสร็จสมบูรณ์ครับสำหรับกระเพาะปลาเนื้อปูของเราโหดูดิโหเนื้อปูเต็มไปหมดเลยแล้วกินต้องกินอย่างนี้นะโหเรากินแบบเหลาอ่ะเขาเรียกเหลาอ่ะ มาดูกระเพาะปลาเป็นไงนะคุณต้องระวังนะกินพวกเนี้ย <laughs> ร้อนลวกปากนะครับผมว่าน้ำเหนียวกว่านี้ได้นะแต่ผมชอบกินอย่างเงี้ยได้ซดหน่อย มาครับลองชิมดู กระเพาะปลานุ่มๆเด้งๆนะ โห แค่ไอร้อนก็ตีเข้าปากแล้วอะ
ไอเย็นได้เปล่า
ฮะ
ไอเย็น
อะไรวะ <laughs> พอมีพริกไทยนะผักชีเยอะเลยเอาผักชีมาเยอะแล้วผักชีกินกับผักชีแล้วคือแบบเลิศมากดีมากอุ้ยอร่อยว่ะคือรสชาติแล้วแต่คุณปรุงนะคุณปรุงชอบรสไหนก็ชอบนะผมบอกลายแทงไปเฉยว่าต้องใส่อะไรมั่งนะกระเพาะปลามันต้องฟูๆเด้งๆอย่างเงี้ยนะ โห
ลอง
โหร้อนมากอร่อยจังเลยตอนแรกคิดว่าไม่อร่อยวันนี้อร่อยสุดๆทำหม้อใหญ่เนี่ยผมไม่ถนัดเลยนะผมบอกให้ผมไม่ได้ครัวโต๊ะจีนนะครับผมบอกก่อนแต่เราก็ปรุงกันนานเมื่อกี้พอสมควรดูดิเนื้อปูเนี่ยพอมาผสมแล้วเนี่ย กลิ่นมันหอมน้ำมันงาหอมเหล้าจีนอย่างเงี้ยนะกูกินเพลินเลยเนี่ย
อันนี้ชิมหรือหิว
นี่อยู่แล้วเฮ้ยคุณมาชิมหน่อยเอามาตากล้องมาสับกันเดี๋ยวชิมคำนี้ก่อน เดี๋ยวหาว่าโม้ กินกับโอ้โหอย่าถามว่าร้อนไหมดีไหม
ร้อนไหม สุดเลย
สุดเลยป่ะรสชาติเข้มข้นนะหอมพริกไทยเฮ้ยแต่อยากกินตัวเห็ดหอมหน่อยนะโอ้โหกูก็หั่นซะใหญ่ใหญ่แล้วเห็ดหอมมันเก็บความร้อนดีกว่าข้าวปลาอีกนะพูดถึงใช่ไหม
อืม เด็ด อืม
ไม่เป็นไรไปครับ คัดเลยคัดเลย ปรุงรสเนี่ยถ้าทำหม้อใหญ่ขนาดนี้ปรุงยากคุณไม่ต้องทำหม้อใหญ่ขนาดผมนะคุณทำหม้อเล็กพอจะได้ปรุงง่ายหน่อยเมื่อกี้นี่ปรุงอยู่ประมาณเกือบ10 นาทีนะเพราะมันหม้อใหญ่แล้วเราก็กลัวเวลาใส่แป้งด้วยนั่นนะคุณปรุงเล็กๆก็อร่อยแล้วทำอร่อยง่ายๆขึ้นเหลาเลยผมบอกให้เมื่อไหร่ที่พื้นฐานคุณดีหมายถึงว่าตัวของกระเพาะปลาดีน้ำซุปดีอะไรดีมันจะปรุงง่ายนะไปครับอย่าแผ่วแป๊บนึงนะตอนนี้มันร้อนตรงเนี้ยถ้าเอาเย็นเข้าไปนี่กูจะตายบอกว่าเห็ดหอมมันไหลขึ้นไปเนี้ยแล้วกูรู้สึกถึงความร้อนไหลลงไปปึ๊บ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  ชื่นใจจริงๆก็หาซื้อได้ตามร้านสรรพสินค้าชั้นนำแต่จริงๆเนี่ยจริงๆไซส์เนี้ยจริงๆสั่งออนไลน์ Shopee Lazada ก็มีแล้วก็แมคโครเนี่ยแน่นอนผมไปซื้อประจำที่แมคโครมีแน่นอนลองไปซื้อดูนะครับอร่อยประหยัดแน่นอนฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยครับเจอกันคลิปหน้าครับ